ปูตินโว ขีปนาวุธโอเรชนิก ความเร็วเหนือเสียงไร้เทียมทานที่สุด จะเป็นจริงหรือไม่ VOA ไทยมีคำตอบให้ครับ
โดยผู้นำรัสเซียกล่าวว่าไม่มีสิ่งใดที่จะต้านทานอาวุธนี้ได้ในเวลานี้ การโจมตีด้วยขีปนาวุธมุ่งเป้าที่ความเร็วระดับมัค 10 ซึ่งก็คือประมาณ 2-3 กิโลเมตรต่อวินาทีนะคะ ระบบป้องกันทางอากาศที่มีอยู่ในปัจจุบันบนโลกนี้ และระบบป้องกันขีปนาวุธที่ผลิตจากอเมริกาในยุโรปก็ไม่สามารถสกัดขีปนาวุธนี้ได้ และมันเป็นไปไม่ได้เลย ในประเด็นนี้ค่ะทีมข่าว Polygraph ของ VOA ตรวจสอบข่าวนี้นะคะ และพบว่าคำกล่าวอ้างของผู้นำรัสเซียในเรื่องนี้น่าจะเป็นเท็จค่ะ ระหว่างที่อาวุธความเร็วเหนือเสียงเป็นความท้าทายต่อระบบป้องกันขีปนาวุธ ผู้เชี่ยวชาญและหลักฐานที่มีในปัจจุบันต่างบ่งชี้ว่าคำกล่าวอ้างของผู้นำรัสเซียเป็นการพูดถึงเทคโนโลยีนี้อย่างเกินจริงค่ะ โดยกรมข่าวกรองทหารยูเครนรายงานว่าขีปนาวุธโอเรชนิกยิงมาจากจุดทดสอบขีปนาวุธคาพุสตินยาที่ 4 ในแคว้นแอทรัชฮานติดหัวรบที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ 6 ลูก ซึ่งแต่ละลูกมีระเบิดลูกปรายไว้อีก 6 ลูกนะคะ อาวุธนี้เดินทางด้วยความเร็วระดับมัค 11 ก็คือประมาณ 15 นาทีก่อนจะโจมตีเมืองดนิโปรค่ะ ด้านกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนอธิบายว่าโอเรชนิกเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางซึ่งพัฒนามาจากขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยไกลข้ามทวีปรุสเบ RS-26 ค่ะ